สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับข้าวตอนชาแนลนะครับวันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งนะซึ่งเคยรีวิวมาแล้วด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นเมนูที่ผมเขาว่าติดใจเรียกว่าค้างคาใจนะครับเดี๋ยวไปดูชื่อร้านกันครับร้านนี้ครับ ใช่ครับร้านรสรินอาหารไทยร้านนี้นะครับครั้งที่แล้วเรารีวิวกะเพราไปนะครับแต่วันนี้เรามารีวิวเมนู signature ของเขาก็คือกุ้งราดซอสมะขามบอกได้เลยนะครับเพราะเป็นอะไรที่ค้างคาใจเดี๋ยววันนี้เรามาชิมกันดูว่าจะเด็ดแค่ไหนนะครับหลายๆคนบอกว่าอร่อยต้องลองนะครับสำหรับร้านนี้เดี๋ยวไปชมกันครับ มากันแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้ครับนี่ครับ กุ้งราดซอสมะขาม เขาเอากุ้งไปทอดนะครับแล้วก็ราดกับซอสมะขามเดี๋ยวลองมาชิมมาดูนะครับเป็นไงขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะผมอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับ โอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเดี๋ยวลองดูครับ ตัวกุ้ง นะครับ กรอบนะครับแล้วก็ มีอะไรนะเขาเรียกว่า ทำให้แบบความรู้สึกว่าได้กุ้งแบบเต็มๆอ่ะนะครับแล้วก็มาเจอน้ำซอสที่แบบอะไรนะ หวานหวานมันๆเนี่ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะ อีกคำนี้ เด็ด ไม่ผิดหวัง นะครับเข้าใจได้ว่า ทำไมถึง เป็น signature ของที่ร้านอร่อยครับแล้วก็มีความหอมของไอ้ตัวของกระเทียมเจียวเนี่ยนะ เด็ดครับ บอกเลยครับ เด็ดครับ มาดูอีกเมนูนะครับ อันนี้ก็ติดใจเหมือนกันนะครับอยากลองนะครับนี่ผมไม่ได้ใส่จานเลยนะครับ นี่คือหอยลายผัดพริกเผา หอยตัวโตๆนะครับเดี๋ยวเราลองชิมดูว่าเป็นไงเดี๋ยวเราลองชิมน้ำผัดของเขาก่อนนะ ข้นๆนัวๆอย่างนี้นะครับ ไม่ได้หวานมากครับตัวของผัดน้ำพริกเผาไม่ได้หวานมากถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวลองมาดู หอยลายนะครับขออนุญาตนะครับผมใช้มือนะครับ ตัวโตๆครับ หอยลายนะครับไม่มีกลิ่นคาวนะครับแล้วก็ได้รสชาติพริกกระเทียมและพริกเผาอร่อยมากบอกเลยครับเด็ดครับ ไม่ธรรมดาครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกี่ยวกับร้านรสรินอาหารไทยซึ่งเป็น2เมนูหลักนะซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้รีวิวไว้นะครับแต่ว่าวันนี้มารีวิวมาพูดเมนูแรกคือกุ้งผัดซอสกุ้งทอดซอสมะขามโอ้โหอันนี้อร่อยนะครับทางร้านเอากุ้งตัวใหญ่เนี่ยมาทอดแล้วก็ราดด้วย น้ำซอสมะขามที่จะมีความเปรี้ยวความหวานนะครับและมีความหอมของกระเทียมเจียวถือว่าอร่อยร้านนี้ยังไงเมนูนี้ต้องลองสั่งให้ได้นะครับอีกเมนูคือพริกเผาหอยลายผัดพริกเผา ตอนแรกยังคิดว่าเอ้ยไอตัวหอยจะตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าไม่เล็กเลยให้หอยมาตัวใหญ่นะครับแล้วก็น้ำพริกเผาเนี่ยไม่หวานจนเกินไปนะครับพริกกระเทียมมาเต็มบอกเลยครับร้านนี้ยังไงต้องลองนะครับผมรีวิวถึง2ครั้งยังไงต้องลองทานดูครับอร่อยดีครับ